จากของเล่นพื้นบ้านกลางทุ่งนาสู่สินค้าชุมชนหนึ่งเดียวในไทยค่ะ ลูกลมนาหมื่นศรีเสียงแห่งวิถีชาวนาที่กลายเป็นมรดกภูมิปัญญาส่งต่อรุ่นสู่รุ่น และกำลังจะถูกนำมาประชันกันในเทศกาลแข่งขันลูกลมปี 2568 จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาร่วมค้นหาความพิเศษของลูกลม และเสน่ห์ของงานเทศกาลที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่นาหมื่นศรีจังหวัดตรังค่ะ ที่หมู่บ้านลูกลม หรือวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์ลูกลม บ้านนาหมื่นศรีหมู่ที่ 2 ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายง จังหวัดตรัง แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ชาวบ้านยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทำลูกลม ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่มีมาแต่โบราณค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวที่ลมพัดแรง ลูกลมที่ทำจากไม้ไผ่และวัสดุธรรมชาติ จะถูกปักกลางทุ่งนา เสียงของมันช่วยไล่นกกาที่มาจิกกินข้าวค่ะ และยังกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นของท้องถิ่น
เริ่มเอามาแข่งเอามาเปิดตัวในการนำเสนอการท่องเที่ยว และก็เอามาแข่งเพื่อ
อืม
ทำความเป็นเลิศและการส่งเสริมการละเล่น
อืมครับ
ที่เราจะสืบทอด ถ้าเราไม่แข่ง พวกมาเล่นนักกีฬาเรามันไม่ตื่นเต้นไม่สนุกไม่มีตัวที่จะกลับดัน มาเล่นกันเฉยๆไม่ได้
ก็เลยจัด แข่งขันด้วย
ต้องมีการแข่งขันมีรางวัลเพื่อให้
อ่า
ปลุก ความรู้สึก ยกระดับ การทำลูกลมให้ดีขึ้น
ปีนี้ต้อง
ตั้งแต่เสียงและก็เครื่องชง
ค่ะปีนี้นอกจากทำอันเล็กที่เป็นของที่ระลึกของ รางวัลของชำร่วยแล้วเนี่ยค่ะเราทำตัวใหญ่ไปร่วมงานด้วยไหมคะ
ตัวใหญ่ก็ทำครับทำส่งอนุรักษ์ทำแข่ง
ค่ะ
ใหญ่พิเศษใหญ่ปกติมีหมดในสนามครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เหมือนที่คุณตาทำขายเนี่ย ตัวหนึ่งเท่าไหร่แล้วส่งไปขายที่ไหนบ้างคะ
เนี่ยตัวนี้ก็850และตรงก็ค่าตรงตามมาตรฐานของไปรษณีย์ของความเป็นจริง
ตามจริง
ตามราคาในประเทศไทยก็ตรงทั่วประเทศ
อ๋อ
ตามที่เขาสั่งครับ
ค่ะแล้วอย่างปีที่ผ่านมาเดี๋ยวปีที่ผ่านมานี่ขายไปได้เยอะไหมคะปีเนี้ยปีนี้ปี67อ่ะปี
ถ้าเป็นอันใหญ่อะ
นี่ก็ขายก็10
67
กว่าตัวเราไม่เน้นในการยอดขายแต่เราเน้นการ เอาไปเพื่ออนุรักษ์เพื่อส่งเสริมการละเล่นว่าลูกลมทางใต้ทางตรังทางนาหมื่นศรีเรามีลูกลม มีทั้ง ทุกขนาด
แล้ว
นอกจากเป็นของเล่นพื้นบ้าน ลูกลมนาหมื่นศรียังได้รับความนิยมเป็นสินค้าของฝาก ส่งขายทั่วไทยค่ะ โดยลูกลมขนาดเล็กราคาเริ่มต้นที่ 850 บาท ส่วนขนาดใหญ่สำหรับแข่งขัน ราคาตั้งแต่ 2,000 ถึง 4,000 บาทขึ้นไปค่ะ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดและเครื่องประดับ ส่วนทางด้านคุณตารุ่นไพรินชาวบ้านผู้อนุรักษ์ลูกลม ได้บอกกับเราค่ะว่า ตนเองทำลูกลมมาตั้งแต่เด็กๆ ปีนี้ก็ยังมีคนสั่งจากต่างจังหวัดอยู่ค่ะ อย่างตอนนี้กำลังทำของลูกค้าจากนครศรีธรรมราช เพื่อนำไปแข่งขันและตั้งโชว์ค่ะ และสำหรับงานแข่งขันลูกลมปีนี้นะคะ 2568 นอกจากจะมีการประกวดลูกลมประเภทต่างๆ แล้ว ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่ อาทิการเยี่ยมชมถ้ำเขาช้างหาย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของตำบลนาหมื่นศรีด้วยค่ะ
การแข่งขันกีฬาสกรอันดามันเกมนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อนำไปใช้เดินในขบวนพาเหรดและก็ประชาสัมพันธ์ลูกลมของตำบลนาหมื่นศรีเราครับ วันนี้ ครูสุวัสดิ์เพชรขาวครูสครตำบลนาหมื่นศรีครับขอบคุณคุณตาประเสริฐกุมหมุนมากมากครับที่ได้สนับสนุนลูกลม ของตำบลนาหมื่นศรีนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญา แล้วก็เป็นการละเล่นนะครับของชาวตำบลนาหมื่นศรีนะครับสืบทอดกันมา แล้ววันนี้ได้นำไปประชาสัมพันธ์ที่จังหวัดภูเก็ตครับ ครับผม
และสำหรับผู้ที่สนใจลูกลมสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0872766058 และ 095-257-9857 ค่ะ งานแข่งขันลูกลม ปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 มีนาคมนี้ ที่ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายง จังหวัดตรัง ห้ามพลาดนะคะ